เป็นยัง
สามตกมา
โอ้พี่น้อง คือจะได้ตกโอ้อันตรายสุด เบิ่งดูตกสองคน บ่ได้เจ็บก้า น่าบ่ได้เจ็บก้า
ถ้าเจ็บในในบ่หัวเลย นี่หัว
เดี๋ยวนี้ให้น้องกวดเบิ่งแต่ละประตูเบิ่งบัดนี้ บอนใดที่ว่าน้องบ่มักแล้วก็บอนใดที่ว่ามันบ่ดีแล้วก็น้องบอกให้นายสร้างแปลงเดี๋ยวนี้เลย เพราะว่าบ่หนึ่งนายสร้างเขากลับฮอดเฮือนแล้วก็ เพิ่นบ่มาแล้วได้บัดนี้ แล้วก็ให้น้องกวดด้วยตนเองเลย พี่น้องเอ้ยให้น้องแก้วกวดเบิ่ง แต่ละบอนแต่ละอันว่ามันเป็นอะไร ดีอ่ะบ่ดีอ่ะ แต่ต้องเสริมบอนใดเติมกวดแต่ละอันเลยทั้งประตูทั้งปองเยี่ยมพร้อมเลย กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องบ่ว่าจะอยู่ในประเทศและต่างประเทศกะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruDoi อีกคือเก่าคือเดิม กะเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ KruDoi อยู่ที่ บ้านของน้องบัวน้องบี้พี่น้องเอ๋ย นี่กะจะมาอัปเดตการโบกเฮือนการใส่ประตูหน้าต่างพี่น้องเอ๋ยเนาะ ฮ่า หมอหมอจะแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ทางนี้ทางโน้นทางนี้ก็คือ โบกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ายังอยู่พื้น ทีนี้ก็เดี๋ยว KruDoi ใครบอกนายสร้างเพิ่นเฮ็ดต่อพี่น้องเนาะหัวที่นายสร้างว่า คิดว่าสิบ่โบกนายสร้างก็เลยโบกขานี่ขึ้นมาพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่นี่มันเป็นคานนะนะ KruDoi ก็เลยบอกว่าให้โบกหมดเลย เนาะ นายสร้างคิดว่าจะเฮ็ดบัวติดนะพี่น้องเนาะแต่ว่า ก็คือเราจะบ่เฮ็ดเพราะว่า <laughs> มันบ่มีงบเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยให้นายสร้าง โบกหมดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เออโต ทางหน้าก็ โบกแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ยังแต่เสายังบ่ได้โบกเนาะ ตัวนี้ KruDoi ก็บอกว่าให้นายสร้างเพิ่นโบกเลยเสาตัวนี้นะ เนาะโบกให้มันเรียบ ทางหน้ากับโบเป็นที่เฮียบห้อยพี่น้องเลย ก็ยอมรับว่างามอยู่พี่น้องในสร้าง เพิ่นโบกเนาะ ประตูหน้าต่างก็ ใส่เป็นที่เฮียบห้อยพี่น้องเลย ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ประตูสุดท้าย ที่ว่าในสร้างเพิ่นใหญ่
ดันดันเขานั้น
ก็โถเฮ็ดหยังมาเฮือนวะ <laughs> เฮ็ดหยังบ่แล้วอีมางจะได้
มันบ่คือเงินใหม่มา
<laughs> ตอนนี้ก็คือในสร้างกำลังจะ โบกฝาทางนอกทางนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าโบกทางนี้เรียบร้อยก็ถือว่าเรียบร้อย
ปากสร้างลำบาก
<laughs> มันบ่เรียบเนาะพี่น้องก็คือมันมี น้ำปูนตัวที่ว่ามันย่อยตอนเทข้านพี่น้องเอ้ย แล้วก็โบกแล้วก็มันมันบ่เรียบ คิดว่ามื้อนี้ก็สิแล้วพี่น้องทางนี้เนาะ คิดว่ามื้ออื่น อย่างซ่ากับมื้อฮื้อ ถือว่า
เพิ่มเพิ่มติ๊ก
<laughs> มื้ออื่นกับมื้อฮื้อมื้อฮื้อกับมื้อต่อไปพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ได้สามเดือนแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อ <laughs> อ่า นี่ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นประตูคู่ ประตูสุดท้าย
ยาติดบ้าน
เดี๋ยว จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งในเฮือนพี่น้องเอ้ย โอ้แต่ว่าทางนี้นี่เปิดบ่ได้เนาะ เพราะว่าในสร้าง ในสร้างเพิ่นบุก
เรียบร้อย
<laughs> เป็นยัง
สามตกมา
โอ้พี่น้อง <laughs> คือจะได้ตก
ลูดปีนมา
เป็นมาลุด
อย่าไปเครื่องอย่าไปเครื่องมาปืนนี่อย่าหมดกล้องอยู่
โอ้อันตรายสุด เบิ่งดูตกสองคน บ่ได้เจ็บก้า น่าบ่ได้เจ็บก้า
ถ้าเจ็บในไหนบ่หัวเลย นี่หัว
<laughs>
โอ้จุดจุดจุด
เครื่องมันก็พุด
ลูเว่
มันรุดตัวใด โอ้ระวังเด้
ลูเอ
<laughs>
ไม่ยึดตึกตำ
ก็แม่ว
บ่ ถือได้ ถือฟ้าตัวนี้ถืออันนี้
นี่ ผ่านนั้นมัน
เบิ่ง สีหัวก็บ่ได้
เน่
ตักอุ้มมันเรื่องเลย
เบิ่งพี่น้องเนาะ
อ๋อสัก
โอ้แปลงดีๆโอ้แปลงดีๆโอ้
เครื่องมันจะโอ้ยเลือด
อันตรายเด้
พี่ก็มาอายรับทิ้นเลย
เป้รุ่นก็เป้รุ่นก็รู้จักกี้แต่เมื่อจ้าไว้นะแต่จู้
อืม
พี่เมื่อกากระเป๋าเนี่ย
พี่ก็ไหนโอ้โห
มากันมือ
ตัวอะไรโอ้กูจุรน้ำแย่กันนี่ดู
ผมกำลังกี่คือกี่จะกี่
ครึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะคิดว่าแม่นย่างฮู้ว่าเรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้องในสร้างแปลงมาพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นขี่มามันแล่นั่นโอ้นั่นมันเตะอันนี้มามันอยู่บน <laughs> อยู่กับที่อยากให้มันเตะจะได้
แต่มีเครื่องเครื่องมันจะโอ้ย
แต่เรามั่นใจรู้คือ ขั้นขั้นมาตักปุ่นกันเลย
อ๋อโธ่ มันเป็นตัวนี้มันน่ะ เอาดินบล็อกมาโยงแล้วก็มันเป็นตาฟังพี่น้องเอ้ยเนาะมันเป็นตาฟังแล้วก็บัดนี้ <laughs> มันล้มมาทางนี้ เลยมามันก็เลยทะลุลงมาพี่น้องเนาะ ครึ่งสองคนเลย
เฮ้ยกี่เจ้า
<laughs> ตกใจหมดโอ้โถโถ แปลงมันดีแปลงมันดีอันตรายเลย คนอื่น
คิว คิวเราเลยตี
<laughs>
เมื่อก็ไปเยอะซ่ามัน
ตีก็มาเย่ อืมแต่มันขึ้นพูดนี่นี่
เออ เอออ้วก็เนื้อเด็กก็เสเมืองจูน
เนี่ยเลย โอ้ยน้ำเย่นู่
โดยเฉพาะคนนี้นี่ลูกเมียยังบ่มีใช่แม่น แม่น่ะ
บ่มี
นี่ บ่
สวดตลอด
ยังบ่นึงบ่มีไผสืบทอดแหละคนอื่นมีใครได้เขามีลูกมีเมียสืบทอดแล้ว
ถ้าซื้อกับมือไหนอยู่จำ คือ
เอาแปลงมันดีวันนี้นะ โอ
เออก้นจง้ไอ้โรนที่เอ็ดเลี้ยงดังรวดหน้าน้องตินนักเลือ
โธ่ <laughs> จนว่าครึ่งบ่เดียวพี่น้องเอ้ย ว้าโธ่
คือเดียวสกราตา
ดีบ่มีเล็กบ่มีเอ้ยเนาะ ว้าโธ่ลงมามีเล็กมีเอ้ยนี่จุดนี่โอ้โธ่บ่อยากเบิ่งเลย บ่อยากจะพรรณนาบ่อยากจะคิดเลย
อะไรเกลือ สำแล้วโอ้ย
<laughs>
เออเกลือครับลงโง่กลางตักขโมงช่องสั้นในโยคอนเกียตังเซ่ รุ่นไว้แต่มือรักข้านกับเพื่อ
โอ้ยหมดแล้ว มันไหน
ตก
โอ้เนาะเซ่เสื้ออะไรกี่หลักกันไหน
ใส่ เสีย
ตั้งโจ้งในหลังคาน่ะ
ตกอยู่หลังคาพุ่นเลย
เออจูกี่งับ้
โอ
ก็จะเป็นเดือนบ่ายสองเดือน มันก็เซ่
ระวังโอ้เฮ็ดเวียกแนวเสี่ยงบ่ต้องเฮ็ดอันนั้นโอ้เฮ็ดเวียกแนวเสี่ยง
ก็ตั้งตั้งระวังเลย
<laughs>
โอ้เมื่อยแต่น้องจุกเซ่สปอนต้องระวังหน่อยก็ได้ นำก็เกิดจะกี่ดับตันเลย ขณะเราตัดแต่งมาก็ เรื่อยนะโอ้ปุ้งทำดื้อ
แต่ง
แต่ง
เออแปลงมันเพียงดี
ปลายเบื้องแต่หลักจากตัวเนื้อจูรยะ บักเรื่อยแต่มือ
ตัวนั้น กระเบื้องห้องใหญ่แม่นตัวนั้น
อืม
กระเบื้องห้องใหญ่นี่แตกแต่ว่าตัวนี้นี่รับประกันเลยพี่น้องเนาะ กระเบื้องที่ว่าใส่ให้น้องแก้วนี่ เป็นเป็นเกรดเอเลยพี่น้องขึ้นไปเหยียบในโต๊ะแห้งเฮาโดดขึ้นโดดลงกับโต๊ะแห้งพี่น้องกระเบื้องตัวนี้เนาะเอาบางหินทับก็บ่แตกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยังโง่ฟัง เราเพื่อที่กันนี่ โอ้ใครแต่อำก็จุกใครที่เวลาอยู่ตา
ในสร้างว่าหัวก็บ่อยากหัวพี่น้องเนาะ
อีกละ
เรียนมาไหม
โอ้โหโธ่
โอ้มันลงง่ายแก
อันตรายระมัดระวังเด้อระมัดระวังเด้อ
ง่ายแค่ไหน
เกม
นี่ทางนี้ก็ ทางท้ายพี่น้องเอ้ย ฮ่าโธ่ทางท้ายก็ยังบ่นั่นเทื่อ
กูเนี่ยโย่โย่กูเนี่ย ริจูดโอ้ยกูจะดวดแกปลอกกันได้แล้วจุดอะไรนี่เยอะอยากแก
อาลงหมดมาตั้งนั่นสิ
โอ้ รุนเป็นยัก ยักมัดลาย โอ้ยยังไง
เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งในเฮือนพี่น้องเอ้ย โอ้ตกใจหมดในสร้าง นี่ยังครึ่งนึงพี่น้องเนาะในสร้างโบได้ครึ่งนึงแล้ว <coughs> นี่ทางในเฮือน ตัวนี้ก็จะเป็นเฮือนครัว เฮือนครัวก็จะประมาณนี้พี่น้องเนาะ โบกแล้วเป็นที่เรียบห้อย นี่ประตู ตัวนี้ก็ใส่เป็นที่เรียบห้อยพี่น้องเนาะ ตัวนี้เป็นประตูนอก นู่นประตูที่ว่าออกมาทางนอกเนาะ อ่าโธ่ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ประตูห้องน้ำพี่น้อง เรียบร้อยหมดทุกอย่าง นี่ มาก็ล็อกไซวันนี้ นี่ อยู่ทางในโอเคพี่น้องเอ้ย เนาะ บนนี้ก็ จะตั้งบล็อก องค์ที่ว่าเรา ใส่เข้าห้องน้ำแล้วก็อยู่พี่ก็จะใส่บอลอาบพี่น้อง อาบอยู่พี่โต๊ะแห้งเนาะ อยู่พี่ก็จะปะเครื่องปะของปะถ้วยปะบ่วง ก็ดังไฟอยู่พี่ พี่น้องเอ้ย ตัวก็ใหญ่ สำนี้ก็ถือว่า ใหญ่เติบพี่น้องเนาะเฉพาะเฮือนครัวก็น่าจะโอเคแล้วสำนี้ ตัวนี้ห้องโถง ห้องโถงนี่ก็ขนาดสามเมตรคูณหกเมตรพี่น้องเอ้ยเฉพาะห้องโถงนี่เป็นห้องที่ว่ารับแขกกะ ใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย อยู่บนนี้ก็คือ มีแขกมีลี่มีพี่น้องมา ก็ถ้าหากว่าอยู่ห้องมันเต็มก็สามารถนอนอยู่นอกนี้ได้พี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่บนนี้มันก็กว้างคือกัน อ่าโธ่นี่ ห้องนี่ก็โบกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวนี้เป็นงานเก็บพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเป็นงานเก็บในสร้างเทศบ้านท่ายเนาะติดเหลี่ยมแล้ว เพราะว่าตัวนี้นะ นี่ อันนี้ก็ <coughs> ตรงเยี่ยม ใส่เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้อัดมืดพี่น้องเอ้ย ใส่ หน้าต่างใส่เป็นที่เรียบร้อย หน้าต่างท่านนี้ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อย ตัวนี้ก็ ห้องของน้องแก้ว เนาะ นี่ก็ หน้าต่างก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่ ทางสองเบื้องพี่น้องเอ้ย นี่ ฮ่าโธ่ เนาะ ทางนี้ก็ใส่คือกันพี่น้องเนาะตัวนี้เป็นวงเยี่ยมทางหน้า นี่ ใส่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ห้องนอนก็ บ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อยพี่น้องเนาะ พอดีเลยพี่น้องเอ้ย นี่ พอดีเลยบ่ใหญ่บ่น้อย ซ้ำพอดีอยู่ ปะเครื่องปะคองแล้วก็นอน เนาะ ก็คิดว่า น้องแก้วน้องบัวน้องบี้ก็คิดว่าจะนอนห้องเดียวพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องแก้วน้องเพราะว่าน้องบัวกับน้องบี้ก็ยังน้อยนะยังยังบ่พอที่ว่าจะแยกไปนอนอีกห้องหนึ่งต่างหากพี่น้องเอ้ย แต่ว่าห้องนี้นี่น่าจะเป็นห้องว่างเอาไว้ตอนน้องแก้วหรือว่าตอนน้องบัวกับน้องบี้ใหญ่ ก็ จึงจะได้มานอน เอ่อโถพี่น้องเอ้ย เบิ่งในสร้างนี่ยังบ่ซื้อแล้ว <laughs> ตกตกมาเมื่อกี้ยังบ่ซื้อแล้ว <laughs> ยังอยากขยักขยักหน่อยนึงแล้วนี่ ยังบ่ซื้อแล้วในสร้าง <laughs> ดีแล้วบ่นี่แปลงดีแล้วบ่นี่ บ่ต้องให้มันมีเทื่อที่สองเด้อ
หมด เดือด
ตกบนนี่นะพี่น้อง เมื่อกี้ก็แบบนี้ในสร้างขึ้นไปยืนพ่น ก็มา ตัวนี้พี่น้องมันรูดจากตีนบอกตัวนี้เนาะแบบนี้นะ ตีนมันรูดลงมา ก็เลยตกสองคนเลย อ่าพี่น้องเอ้ย แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ประตูบ้านน้องบัวน้องบี นี่ อัดใส่ นี่ แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยทั้งประตูทั้งหน้าต่าง สมบูรณ์ perfect บัดนี้ อย่างแต่ โบก นี่นายสร้างก็กำลังเร่งมือพี่น้องเอ้ย
เร่งเร่งจนตก
<laughs> แต่ว่าปูนบ่พอพี่น้องเนาะ มื้อนี้ไปซอกอยู่สร้างปูนก็หมดพี่น้อง อ่าโธ่ อ่าโธ่ถ้ามันจอดทางนี้นี่ใครโอ้เนาะ ทางนั้นนี่มันเรือมันมันบ่จอดก็ยากนะแต่ว่าให้มันจอดทางนี้นี่นะ เพราะตัวนั้นมันเป็นทางลัง นี่ แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อย่างแต่โบก ส่วนทราย KruDoi คิดว่าน่าจะเหลือพี่น้องเนาะเหลือประมาณน้อยนึง หรือว่าพอดีพ่อนี่แหละเพราะว่าทางนั้นยังสองฝาอย่างทางนั้นตืม ก็น่าจะพอดีพ่อพี่น้องเอ้ย เฉพาะทราย เนาะนี่ เพราะว่าตัวที่ว่า KruDoi สั่งมาเมื่อวาน ลำรถหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนี้ก็หมดไปแล้วเครื่องลำรถ เนาะเพราะว่ามัน ยาวมาพี่ฮอดหันเนาะตักยาวแบบนี้นะแต่ว่าเครื่องหนึ่งหมดแล้ว อย่างอีกเครื่องหนึ่งพี่น้องเอ้ย คิดว่าน่าจะพออยู่เฉพาะทราย ฮ่าโธ่นี่ งามเนาะพี่น้อง โบกแล้วก็คืองามพี่น้อง ตอนที่ว่า ยังบ่ทันโบกเทื่อนี่เฮาเบิ่งคือว่ายังแบบ เป็นจะได้ฮู้พี่น้องเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้โบกแล้วนี่ยอมรับว่างามพี่น้องเอ้ย เบิ่งประตูหน้าต่างก็คือทุกสิ่งทุกอย่างโอเคเรียบร้อย อืม เป็นบ้านที่ว่าค่อนข้างใหญ่เติบพี่น้องเนาะ อ่าถ้าหากว่าบ่แท้บ่ว่านี่บ่มีพี่น้องคนที่ว่ามีเฮือนซ้ำนี้นะ เพราะว่าก่อนที่ว่าเราจะได้เฮือนซ้ำนี้นี่เงินนี่หมดมหาศาลพี่น้องมันบ่แม่นว่าเงิน มันบ่แม่นเงินหลักหมื่น เป็นเงินหลักแสนพี่น้องเอ้ย อ่าโต ก็พอดีอยู่ สามแม่ลูกพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นเฮือนใหญ่ก็อนามัยยากพี่น้องเฮือนซ้ำนี้ก็แม่นพอดีเลยแม่นพอดีงามพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ให้น้องแก้วมากวดเบิ่งเอ้าเดี๋ยวนี้ให้น้องกวดเบิ่งแต่ละประตูเบิ่งบัดนี้ บ่อนใดที่ว่าน้องบ่มักแล้วก็บ่อนใดที่ว่ามันบ่ดีแล้วก็ น้องบอกให้นายสร้างแปลงเดี๋ยวนี้เลย เพราะว่าบ่หนึ่งนายสร้างเขากลับฮอดเฮือนแล้วก็ เพิ่นบ่มาแล้วได้บัดนี้ แล้วก็ให้น้องกวดด้วยตนเองเลย พี่น้องเอ้ยให้น้องแก้วกวดเบิ่ง แต่ละบ่อนแต่ละอันว่ามันเป็นอะไร ดีอ่ะบ่ดีอ่ะ แต่ต้องเสริมบ่อนใดเติมกวดแต่ละอันเลยทั้งประตูทั้งปองเยี่ยมพร้อมเลย อันนี้ดูกวดแล้วอันนี้นะ กวดแต่ละอย่างเลยนะ
กินว่าเรากินแล้วแก
ให้เจ้าของเฮือนกวดพี่น้องเนาะ
มันกินกับว่าเรากินนะ
น้ำกินบ่มี
น้ำกินกับบ่มี
โอ้
เฮ็ดเวียกน้ำคู่คอยเฮ็ดเวียกน้ำคู่ดอยทรมานสุดเนาะน้ำก็บ่มีให้ได้สร้างกินพี่น้องเอ้ย
คือก็บ่ได้กินน้ำ
ใส่ทั้งเทิงพร้อมเออ โอเค
ผมเราบ่เฮ็ดแล้วกินบ่ได้เลย โอ้
เอาลองอัดเบิ้งบัดนี้ กำลังให้น้องแก้วกวดเนาะพี่น้อง
ก่อนก่อน กลับมา กลับมารอบสองก็เสียมาพร้อมเลย
<laughs> มันบ่เพ่น้องก็บอกว่าเพ่สิโอ้อยากให้นายสร้างแปลงใหม่ <laughs>
กินเนาะ
ใส่เทิงใส่ลุ่ม บนใดมันบ่ดีก็บอกนายสร้าง โอเคแหละตัวนี้ก็ดีแหละ <laughs> เอาดึงสายไฟออกดึงสายไฟออก เออ เดี๋ยวไป
นี่เป่าแล้วแหละ
ตกไปถึงเขาก็มา
ระวังเด้ไฟเด้ โอเคบ่
คือเลย
อันนี้แหละห้องเจ้าของเนาะกวดดีได้ห้องเจ้าของนี่
ดีเลย
ตัวเก่า
ประตูใหญ่ดูบ่นี่ลองอัดเบิ่งประตูใหญ่บ่สร้างอัดซ้ำก็
บ่สร้างอันตรายมาหน้าไหลสร้างอ๋อ บ่สร้างอันอันตรายด้วยมาอยู่ตรงนี้
<laughs> บ่ บ่สร้างอัดบอกในสร้างสอนให้เออบัดนี้ปีนใส่สลับสามล็อกเลยบัดนี้นะตัวนี้นะ
อันนี้น้ำมะนาวเว้ยนี่น่ะตายแล้ว
โอเคบ่
ดูดิ คือหมด
ไปยังมาเด้เมื่อกี้ไปยังมาเนาะไปยังมาเมื่อกี้
ส่งหมอ
ส่งเนาะได้ลาย
ได้ได้ซ้ำดู
<laughs> เอาสบายดี เอฟ ซี เพิ่นแด
สบายดี
โดยพี่น้องเนาะบอกให้น้องแก้วมากวดเบิ่งประตูหน้าต่างพี่น้องเอ้ยพอดีในสร้างเพิ่นใส่แล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่ความนางในสร้างฟ้าวใส่แล้วปุ๊บแล้วก็ยานมันบ่ดีพี่น้องยานมันพี่แล้วบ่อยากแปลงแล้วก็พายทงท่าแล้วสิหนี
มาเราสอบเอาไปเสียมาพร้อมแล้ว
<laughs> ก็ถือว่าแล้วสมบูรณ์พี่น้องเฉพาะประตูหน้าต่างโอ้โธ่แต่ละอันนี่ก็คืองามพี่น้องเนาะเป็นอันมาตรฐานแล้วก็เป็นอันดีตืมก็ในคลิปนี้เนาะก็คือพาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตการสร้างบ้านให้กับน้องบัวน้องบี้พี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้เป็นมื้อที่ว่านายสร้างเพิ่นมาใส่ประตูจนว่าแล้วถือว่าประตูหน้าต่างนี่แล้วหมดทุกอย่างแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอย่างเดี๋ยวนี้ก็คือมีแต่โบกกับห้องน้ำพี่น้องเนาะตัวที่ว่ามันยังบ่แล้วนะมีแต่โบกฝ้าทางนอกกับห้องน้ำหลังจากโบกฝ้าทางนอกแล้วก็โบกเสาทางหน้าตัวนี้แล้วก็ขุดห้องน้ำแล้วก็ตั้งบล็อกก็ถือว่าเรียบร้อยโอเคหมดพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเราจะเราจะยังบ่ได้ทาสีเทื่อจะโบกไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ฮู้ว่าเรายังจะเฮ็ดจะได้ต่อต่อหน้าถ้าหากว่าน้องแก้วมีเงินพี่น้องเอ้ยก็อยากได้เป็นสีงามๆก็ซื้อมาทาพี่น้องเอ้ยเนาะว่าส่ำนี้ก็โธ่โธ่ ตอนที่ว่า KruDoi ยังบ่มีเฮือนนี่ตอนที่ว่าตอนที่ว่า KruDoi ยังบ่เฮ็ดเฮือนนี่ถ้าหากว่ามีเฮือนส่ำนี้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้องเนาะตอนนั้นตอนที่ว่า KruDoi ยังเป็นครูอาสา ฮ่าโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจเนาะขอบบุญขอบคุณก็คือผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าเป็นเจ้าของเคสในการสร้างบ้านให้กับน้องบัวน้องบีเนาะก็คือพี่ทนที่ว่าอยู่ทางสหรัฐอเมริกาก็ขอให้พี่เพิ่นกับครอบครัวจงอยู่ดีมีแฮงเนาะอยู่ดีมีสุขเนาะแล้วก็คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาปรารถนาแล้วก็ขอให้อายุยืนยาวอยู่ฮอดเป็นร้อยปีเป็นพันปีเนาะสำหรับคลิปนี้ KruDoi ต้องขอตัวลาไปก่อนสบายดี